หลายคนที่เคยมองเล็งลายนี้ไว้นะครับ ตรงคางนี้เป็นคำว่า 20 นะครับ เป็นเบอร์ของ Quartararo นะครับ ด้านหลังก็มี หางปีศาจด้านบนเป็นลายปีศาจด้วย สวยสีเงา ดูแลง่ายนะครับผมมีแว่นกันแดด อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวหมวกกันน็อคอีกหนึ่งใบนะครับ ต่อจากเมื่อวานเลยนะครับ เมื่อวานก็เป็น Scorpion ตัว ADX2 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นถัดคิวของรุ่นน้องนะครับ ก็คือเป็นรุ่นเล็กลงมานะครับ ปกติ Scorpion เนี่ยเราจะมีหลักประมาณหมื่นขึ้นตลอดเลยนะครับผมใบนี้เป็นใบเริ่มต้นนะครับ ก็คือเป็นตัว น้องเล็กละกันของตัวค่ายScorpion นะครับ เป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็กล่องสีเหลืองดำเหมือนเดิมนะครับ ตัว Scorpion XO นะครับผมก็ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า 491 นะครับ XO 491 ลายนี้เป็นลายนักแข่งนะครับ ก็คือเป็นแชมป์โลก MotoGP Fabio Quartararo นะครับ ตัวนี้เป็นลาย Fabio 20 นะครับ ก็คือเป็นลายก่อนหน้าที่เป็นลาย ที่ล่าสุดนะครับ แล้วตอนนี้ Fabio ก็ย้ายไป HJC แล้วแต่ว่าลิขสิทธิ์ของลายตัวนี้ยังอยู่กับ Scorpion นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่เพิ่งเอาเข้ามาปีนี้ด้วยนะครับ นอกจากลายนักแข่งเนี่ยมันจะมีลายกราฟิกด้วยนะครับ เป็นลายชื่อลายว่า Spin นะครับ มีสีดำแดงแล้วก็สีน้ำเงินเหลืองนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น สีดำด้านเป็นสีล้วนนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ลายเข้ามาที่ร้านนะครับ ผมราคานะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7,200 บาทนะครับสำหรับสีล้วนนะครับ แล้วก็ 7,500 บาทสำหรับลวดลายนะครับ แล้วก็ตัวลาย replica นักแข่งเนี่ยอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ ผมเอาลายนี้มาให้ดูเพราะว่าลายนี้เป็นลายนักแข่ง คือหลายคนแบบ เคยอยากได้ลายนักแข่งนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าราคาตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 16,000 17,000อะไรเงี้ยก็อาจจะจับต้องยากนิดหนึ่งตัวนี้ทำมาให้จับต้องง่ายขึ้น แล้วก็หลายคนบอกว่าสวยกว่าตัวที่เป็นนักแข่งอีก เพราะว่ามันเป็นสีเงานะครับ ตอนที่เป็นนักแข่งเนี่ยมันเป็นสีด้านนะครับ ตอนนี้เป็นสีเงาแล้วแล้วเรามาดูกันว่ามันสวยยังไงนะครับผม ในกล่องนะครับ ตัวนี้จะมีอะไรให้บ้าง เหมือนจะไม่มีอะไรเลย ก็คือมีแค่หมวกอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ถุงผ้าแค่นั้นเองนะครับผม ราคา Fabio ใบนี้นะครับอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับ ก็คู่แข่งในคลาสของเขาเนี่ยก็จะมีพวกShark D-Skull นะครับ Shark Skull 2 อะไรเงี้ย D-Skull Skull 2 มันคล้ายๆกันแต่มันต่างกันนิดหน่อย ราคาก็จะต่างกันประมาณ1,100นะครับ พวกฟังก์ชันเช่นไฟ แล้วก็ระบบพวกกลไกเปิดวงเปิดแว่นที่ใช้คุณภาพที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ใน range เดียวกัน แล้วก็มีพวก HJC i9 i70 นะครับ A70 นี่จะถูกกว่าหน่อยนึงก็คืออยู่ที่ 6,900 ก็อยู่ที่ประมาณ 7,000 นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ถ้าเป็นสีที่มีลายกราฟิกอยู่ 7,500นะก็ต่างกันประมาณ 500 นะครับซึ่งไม่เยอะมาก แล้วก็โดดไปอีกทีก็เป็นพวกAGV เลย AGV ก็เป็น K3 SV นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมวกกันน็อกแบบสไตล์ sport touring มีแว่นนะครับผมก็ สามารถใช้งานในเมืองออกทริปได้นะครับผมในกล่องก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับไม่มีอะไร ตัวหมวกคร่าวๆเดี๋ยวเราลองดูนะครับสีแดงจะเป็นสีแดงอมสะท้อนแสงนีออนนิดๆนะครับเป็นแดงอมส้มนะครับผมถ้าใครดูของแล้วแบบดูไม่ค่อยออก นี่สีเงาสวยงามนะครับใบเดิมตัว R1 Air ที่ขายเนี่ยก็คือเป็นสีด้านนะครับตัวข้างบนเป็นหน้าปีศาจนะครับถ้าใครดูไม่ออกนะครับถ้าของ Quartararo ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นหน้าปีศาจชัดเลยอันนี้ก็เป็นหน้าปีศาจเหมือนกันแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นตาไหมแล้วก็มีหนวดเนี่ยตรงนี้ซึ่งมันจะเป็นสีออกไม่ชัดตอนที่สมัยผมขายตัว R1 Air แรกๆหลายคนบอกว่ามันเป็นหน้าปีศาจผมก็ยังจำไม่ได้นะครับพอมาดู ตัวที่เป็น ลายใหม่และที่เป็นดำแดงจัดๆเลยแล้วก็มี monster ด้วยก็โอ้หน้าปีศาจชัดเลยนะครับตัวนี้ก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละว่ามันหน้าปีศาจยังไงตัวนี้ก็เด็กปีศาจครับ Quartararo นะครับผมก็อดีตแชมป์ MotoGP ปีก่อนนู้นนะครับปีล่าสุดรู้สึกจะเป็น บัญญาย่าได้ไปนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะบัญญาย่าScorpion นะครับตัวนี้ XO 491นะครับผมไปเรียกสั้นๆว่าตัว Scorpion 491แล้วกันนะครับผมตัววัสดุตัวนี้นะครับทำจาก โพลีคาร์บอเนตนะครับเหมือนกับตัว ADX2 นะครับผมก็มีความแข็งแรงยืดหยุ่นดีซับแรงกระแทกได้ดีตัวนี้ผ่านมาตรฐาน ECE R22-06 เหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับหมวกที่ขายส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทางโซนยุโรปแล้วก็มาตรฐานหลักๆของโลกก็มีอยู่2ตัวคือมี DOT กับ ECE เนี่ยซึ่ง ECE เนี่ยเขามีมาตรฐานใหม่ R22-06 เนี่ยจะเริ่มบังคับใช้ในปีต่อๆไปเนี่ย คือ เขาจะ test หนักมากนะครับทำให้หมวกเนี่ยมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงเรื่องของ safety อะไรเงี้ยเราดีกว่าตัว R22-05 ค่อนข้างเยอะนะครับเรื่องการกระแทกด้านบนอะไรเงี้ยที่เขา test มากกว่า 13 จุด random ออกมานะครับก็ไม่สามารถหลบหลีกได้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจุดใดจุดหนึ่งเขาคิดว่ารู้ว่าต้อง test ตรงนี้เขาก็จะไปเพิ่มโฟมตรงนี้ให้หนาแต่ว่าตอนนี้การ test เป็นแบบ random หรือสุ่มนะครับว่า บางทีอาจจะ test ตรงนี้บางทีอาจจะ test ตรงนี้อะไรเงี้ยทำให้เขาต้องใช้โฟมที่หนาขึ้นนะครับแล้วก็ครอบคลุมทุกพื้นที่บนหัวเลยทำให้บางทีหมวกอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดนึงซึ่งใบนี้น้ำหนักอยู่ที่ไซส์ M นะครับ 1,600 กรัมต้องถามว่าเป็นหมวกที่หนักไหมก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็เป็นหมวกที่เบาไหมก็ไม่ได้เบาอยู่กลางๆนะครับหลังจากนี้หมวกจะอยู่ประมาณ 1,500 1,600 นะครับถ้าเป็นพวกยกคางก็อยู่ 1,700 1,800 นะครับตอนนี้ก็ถือเป็นหมวกกลางๆตัวนี้ balance ใส่ค่อนข้างดีแล้วกันก็คือใส่แล้วรู้สึกไม่หนักนะครับถือแล้วอาจจะหนักแต่ว่าใส่แล้วไม่หนักพวกนี้เขาต้องออกแบบมาค่อนข้างดีแล้วก็เรื่องของการลู่ลมเนี่ยทำได้ดีนะครับผม รูปทรงก็คือดูเพรียว ทาง Scorpion เนี่ยเขาจะทำหมวกออกไปทาง โค้งมนนะครับดูโฉบนะครับดูโฉบแต่ว่าจะมีความโค้งมน ถ้าเทียบกับรถยนต์เนี่ยอย่างพวกสาย Shark เนี่ยเขาจะไปทางแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับเหลี่ยมๆก็จะเป็นสไตล์พวก Lamborghini อะไรเงี้ยแต่อันนี้อาจจะเป็นแนวแบบ Porsche หรือพวก Ferrari ที่มันดูแบบมีโค้งๆอะไรเยอะนิดนึงทาง Porsche แล้วกันนะครับก็สวยงามครับผมหมวกของ Scorpion เป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับผมดีไซน์ก็จะสวยงาม ช่องลมนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลใหม่นะครับก็จะมีการพัฒนาในหลาย ๆ เรื่องอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ECE เนี่ยนะครับแล้วก็ตัวช่องลมนะครับช่องลมปากนี้มี2 step นะครับ1 2นะครับให้ลมเข้านะครับอันนี้ทำให้หายใจ สะดวกนะครับแล้วด้านบนนะครับจากหมวกตัวท็อปเนี่ยข้างบนจะมีแค่ช่องเดียวตัวนี้จะมีถึง3ช่องเลยก็คือมีช่องด้านบน มี step 1 2เหมือนกันดันขึ้นให้ลมเข้านะครับแล้วก็มีด้านข้างนะครับเป็นแป๊กอย่างนี้ อันนี้เหมือนทาง X-Lite นะครับก็คือแป๊กเปิดแป๊กเปิดปิดได้ก็คือเข้า3ช่องบน1ช่องล่างนะครับไปออกด้านหลังนะครับมีความร้อนความชื้นตัวนี้ด้านหลังเปิดปิดไม่ได้นะครับมีช่องลมตรงนี้1ช่องนะครับใต้นี้แล้วก็มีตรงนี้นะครับแล้วก็มีการที่ลมเนี่ยเข้ามาแถวนี้ มันจะเป็นเรื่องของการรีดลมเรื่องของ aerodynamic เรื่องของ airflow ต่างๆเนี่ยลมเข้ามานะครับเข้าไปด้านหลังแล้วก็เอาความร้อนความชื้นบนหัวเนี่ยออกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีให้รูลอดอีกนะครับเป็นเรื่องของการจัดเรียงกระแสลมเรื่องของ aerodynamic ต่างๆนะครับหมวกใบนี้นะครับมีแว่นกันแดด2ชั้นนะครับผม ตัวนี้เขาใช้ชื่อว่า Speed View นะครับก็คือจริงๆก็คือแว่นกันแดดธรรมดานั่นแหละใช้ชื่อเท่นิดนึง Speed View ในสเปคของเขาก็คือสามารถเอาขึ้นลงได้นะครับกรณีที่เราขี่กลางวันนะครับแดดร้อนเราก็เอาลงนะครับเนี่ยใช้ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลากลางคืนเราก็เอาขึ้นนะครับสามารถเอาขึ้นลงได้ง่ายนะครับตัวแว่นมีการเคลือบสารกันฝ้าแล้วนะครับ เห็นไหมผมห้าเข้าไปฝ้าไม่ขึ้นเลยนะครับทั้งข้างนอกและข้างใน นะครับเดี๋ยวผมลองห้าอีกที เพื่อความชัวร์นะครับอันนี้ถ้าที่ลองเนี่ยสารเคลือบก็คือทำให้ฝ้าไม่ขึ้นแต่สารเคลือบเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นการเคลือบไว้นะครับใช้ไปนานๆเช็ดไปบ่อยๆสารเคลือบมันก็จะหายไปนะครับอันนี้ก็มีอายุส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณปีนึงหรืออาจจะมากหรือน้อยกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับ condition ในการใช้งานนะครับผมตัวนี้แว่นใหญ่เต็มตาเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่แล้วเราก็จะรู้ว่ามัน มองแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมปิดขึ้นก่อน step ของตัวแว่น shield หน้านะครับผมตัวนี้ step ที่ 1 ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเปิดสูงเลยแล้วก็ step ที่ 2 3 4 ตรงนี้เป็นแก๊ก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 ก็จะมี step สุดท้ายที่มันมีระยะเยอะสุดนะครับก็ตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการดึง shield ให้เข้ามาแนบกับตัวหมวกนะครับเพราะว่าถ้าเป็น step เรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่มีแรงดึงนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วโหลดกดลงปุ๊บเนี่ย เห็นไหมมันจะตึ๊บเข้ามาเลยก็คือทำให้ shield มันแนบนะครับทำให้ไม่มีลมหวีดเข้ามาตามช่องต่างๆนะครับผมตรงนี้มีอีกกลไกหนึ่งหลายคนสงสัยว่ามันไว้ทำอะไรนะครับผม มันทำได้อย่างนี้ครับดันอย่างนี้ตัวนี้ก็คือการล็อก shield นะครับกรณีที่เราไปหมวกเอาไปทำความเร็วนะครับหมวกต้องมีการซีลไว้เพื่อไม่ให้ลมเข้าแล้วก็เพื่อไม่ให้ตีเปิดขึ้นมานะครับตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับมันก็ยังเปิดได้นะแต่มันดันขึ้นไม่ได้ก็คือเหมือนป้องกันการที่ลมมันงัด shield ขึ้นมาสำหรับคนที่ไปทำความเร็วสูงๆนะครับใครที่ล็อกไว้ก็อย่าลืมปลดล็อกก่อนเปิดนะครับผมมันยังมีกลไกอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นอกจากล็อกแล้วนะครับผมอันนี้นี่ล็อกใช่ไหมครับเนี่ยล็อกไม่ให้ shield เปิดนะครับแล้วมันก็ดันมาข้างหน้าได้นะครับนี่ดันนี้นิดนึงต้องจับนิดนึงบิดเนี้ย สังเกตนะครับ shield น่าจะเผยอนะครับกรณีที่ตะกี้เราเห็นว่า shield มันเป็น step ค่อนข้างกว้างเนี่ยเวลาเราจะขี่กินลมอยากให้ลมเข้าเอื่อยๆทำไม่ได้นะครับจริงๆมันทำได้ก็คือทำการพลิกตรงนี้นิดนึงตรงนี้มันจะเกิด space ขึ้นเห็นไหม เพื่อให้ลมเข้าเอื่อยๆได้นะครับตรงนี้เป็นกลไกพิเศษของทาง Scorpion นะครับผม แล้วก็ระบบการถอด shield ก็ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือดันตรงนี้ แล้วก็ดึงเลย แค่นี้เองนะครับก็คือเป็นระบบ toolless นะครับก็คือไม่ต้องใช้เครื่องมือในการถอด shield จริงๆสมัยใหม่ก็เป็น toolless หมดแล้วครับแต่ว่าแต่ละยี่ห้อก็มีวิธีการต่างกันออกไปซึ่งอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมนวมภายในตัวนี้นะครับใช้ระบบใช้เทคโนโลยี Quick Wick นะครับ แต่ถ้าเป็นของ R1M จะเป็น Quick Wick 2 Quick Wick 3เนี่ยตัวนี้เป็น Quick Wick C นะครับก็อาจจะเป็นตัวรองลงมาอาจจะใช้วัสดุของผ้าที่ อาจจะลดสเปคลงมานิดนึงเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับผมแต่ว่าคุณสมบัติของเขาก็คือเป็น anti bacteria เหมือนกันนะครับแล้วก็ระบายความร้อนความชื้นเหงื่อเนี่ยไม่ให้อมอยู่ในตัวผ้านะครับเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยผ้ามันนวมมันจะแน่นน้อยกว่าทางพวกตระกูล racing นะครับก็อาจจะมีความใส่สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่ก็ยังให้ความนุ่มความลื่นตัวนี้ใช้ การตัดเย็บแบบ 3D นะครับตัว cheek pad ก็คือจะเข้ากับโครงหน้าของเราเลยนะครับแล้วตัวนี้มี Emergency Call Emergency Pull ด้วยนะครับปกติจะอยู่ในตัวท็อปเท่านั้นตัวนี้มีแล้วก็แผ่นใต้คางมีมาให้เรียบร้อย สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็สาย touring อะไรเงี้ยถอดเข้าถอดออกบ่อยอะไรเงี้ยก็ใช้ grip lock สะดวกนะครับตัวนี้ผ่านมาตรฐาน ECE R22-06 แล้วก็คิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องของ safety นะครับผมก็ตัวหมวกนะครับสวยงามนะครับมี shell size ทั้งหมด3 shell นะครับก็คือมีทั้งหมด3เปลือกนะครับมีไซส์ S นะครับแล้วก็ ML นะครับแล้วก็ XL นะครับผมก็มี3เปลือกก็รูปร่างของหมวกก็จะ เขาเรียกอะไรพอดีกับคนที่เป็นหัวไซส์นั้นเช่นคนตัวเล็กผู้หญิงเนี่ยก็จะหมวกก็จะเปลือกเล็กกว่าตรงนี้นะครับผมไซส์ M กับเพื่อนๆไซส์ L เนี่ยก็จะตอนนี้พอ XL มาใส่ไซส์ L ถ้าเป็นเปลือกเดียวกันมันก็อาจจะรู้สึกอึดอัดไปนิดนึงถ้า XL ก็ต้องใช้หมวกไซส์เปลือก XL เนี่ยก็เป็นอะไรที่มันดู custom ให้มันฟิตกับรูปร่างของคนได้อย่างพอดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่อ้ออย่างเดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องนวมว่าตัวนี้รองรับการติดตั้ง bluetooth หรือเปล่า ขออนุญาตเปิดนิดนึงรองรับการติดตั้ง bluetooth นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า มีรูอยู่ข้างในนะครับเห็นไหมเป็นรูขนาด 40 มิลวางได้สบายๆนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีปัญหา นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันนะครับ ก่อนสวมใส่หมวกก็ใส่โม่งนะครับผมตอนนี้โม่งที่ร้านนะครับ ก็มีจำหน่ายหลายสีหลายลายเลยนะครับผมตัวนี้เป็นลายกราฟฟิตี้นะครับโดยออกแบบโดยพี่แจ็คชยานนท์นะครับราคา 250 บาท ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เพจได้เลยนะครับหรือสั่งทาง Shopee ก็ได้นะครับผมก่อนสวมใส่นะครับหลายคนสอบถามเรื่องการใส่นะครับว่าเวลามาที่ร้านเนี่ยผมก็จะสอนใส่จากข้างหลังบ้างข้างบนบ้างนี้ขึ้นอยู่กับรูปหัวนะครับว่าคนบางคนเนี่ยเป็นหัวทุยไปด้านหลังมาใส่ตรงๆเนี่ยมันก็จะติดท้ายทอยตรงนี้เรียกอะไรตรงนี้เรียกท้ายทอยหรือเปล่าไม่รู้ก็คือจะติดนะครับก็จะใส่ตรงๆไม่ได้นะครับก็ต้องดึงจากด้านหลังจริงๆบางคนหัวธรรมดาก็ดึงตรงๆไม่ต้องไปใส่จากด้านหลังถ้าใส่จากด้านหลังบางทีมันจะทำให้โม่งมันล่นอะไรเงี้ยผมเป็นคนหัว ไม่ทุยเท่าไหร่ก็ดันลงมาตรงๆได้นะครับจับอย่างนี้นะครับแล้วก็ห่างแล้วก็เงยหน้าขึ้นนิดนึง feeling คล้ายๆ ADX2 เมื่อวานนะครับก็คือใส่ลงไปปุ๊บช่วงหูจะรู้สึกว้าวนะครับแก้มบีบนิดหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับการทำความเร็วได้นะครับแต่ว่าด้วยความนุ่มของมันเนี่ยผมจับได้ว่ามันยุบไปเยอะเหมือนกันถามว่าตอนนี้กัดปากกัดแก้มนิดหนึ่งนะครับด้านหัวข้างบนสบายโล่งดีนะครับผม แล้วก็ใส่แว่นนะครับเขาบอกว่าเป็นแว่นตัวใส่แว่นง่ายนะครับผมก็ลองใส่ดู ก็ใส่แว่นง่ายนะครับไม่รู้สึกถึงการบีบขมับหรืออะไรนะครับผมก็อันนี้แล้วก็ลองใส่คลิปล็อกดูนะครับผม มุมมองค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ไม่น่ามีปัญหาเรื่องมุมมอง ลาย Quartararo สวยสีเงานะครับ หลายคนที่เคยมองเล็งลายนี้ไว้นะครับตรงคางนี้เป็นคำว่า20นะครับเป็นเบอร์ของ Quartararo นะครับด้านหลังก็มี หางปีศาจด้านบนเป็นลายปีศาจด้วยสวยสีเงาดูแลง่ายนะครับผมมีแว่นกันแดด อยู่ตรงไหนวะตรงนี้ แว่นกันแดดเต็มตานะครับ ไม่หลอกตาด้วยนะครับผมแล้วก็กันฝ้าอีกต่างหากนะครับไม่มีปัญหาเลยแว่นสีกำลังดีผมว่าสีชากันแดดกำลังดีแล้วก็เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันราคาไม่ถึงหมื่นนะครับเอาขึ้นลงแนะนำให้ใช้ตัวนี้เท่านั้นนะครับผม หลายคนถามว่ามีชิวประหลอดไหมถามว่ามีชิวแต่งชิวอะไรไหมมีนะครับผมก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,400 ยังไงลองสอบถามเข้ามาที่เพจอีกทีนึงกันแต่ว่าจริงๆผมแนะนำให้ใช้ตัวแว่นดีกว่านะครับผมก็คือ หมวกมันมีแว่นแล้วอะกลางวันกลางคืนจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครอยากซิ่งอย่างไรก็ลองถามมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับหมวกใบนี้ครับ Scorpion EXO 491 นะครับผมลาย Quartararo Fabio 20 นะครับอยู่ที่ 7,900 บาท ถ้าสีมีอีก 2 ลายคือลาย Spin เนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นลายให้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ใครไม่ชอบลวดลายไม่ชอบลายนักแข่งเนี้ยก็อยู่ที่ 7,200 บาทที่เป็นสีล้วนนะครับได้มาตรฐาน ECE R 22-06 แล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือไปออกทริปอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าโอเคด้านหลังสวยนะครับผมนี่ลวดลายสปอร์ตทีเดียวก็ยังไงก็ฝากตัวนี้รองรับ bluetooth ใส่แว่นได้ คือดีมากนะครับราคาก็ไม่ถึงหมื่น 7-8,000 บาทนะครับผมยังไงถ้าสนใจนะครับที่ Bkkspeed ทุกสาขานะครับมีหมดเลยนะครับผมตอนนี้ของก็จริงๆมาขายตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วพร้อมๆกับพวก ADS2 แล้วนะครับก็มีออกไปบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับถ้าใครสนใจก็รีบจับจองนะครับคิดว่ามีเหลืออีกไม่เยอะหลังจากลงคลิปนี้ไปนะครับผมยังไงก็ขอฝากรีวิวไว้ด้วยแล้วกันชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ